ชีวิตคนเราถ้ามีเรื่องวุ่นวายใจหรือจิตฟุ้งซ่านยากที่จะดึงกลับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพูดถึงสิ่งที่ยายจ๋าเห็นนะคะ ไม่ต้องอื่นไกลเลยสำหรับแม่ของยายจ๋าเองนะคะเนาะตัวเรารู้สึกว่านิ่งได้การฝึกฝนคำว่านิ่งก็คือเรารู้จักเก็บกรรมรู้จักแบ่งปัน รู้จักมองนะคะ สิ่งที่ทำให้ตัวเองอ่าอุ่นใจเอาอย่างนี้นะคะเมื่อก่อนยายจ๋าก็เป็นเนาะสิ่งนี้แหละยายจ๋าพยายามที่จะดึงนะคะผลักดัน ให้แม่นิ่งและมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมีตัวเองเป็นนะคะแต่ความห่วงใยของคนแก่เนาะฟุ้งซ่านอืมจิตอยู่ตรงนี้แต่ว่าไปได้เรื่อยสายตาไปคำพูดก็จะออกกับสายตานะก็คือพูดได้ทุกเรื่องเนาะเดินหน้าไปเรื่อยๆโดยที่ไม่เคยนิ่งอยู่กับตัวเองเลยนะความนิ่งตรงนี้แหละที่ยายจ๋าโหยหาอยากให้แม่ได้เนาะตัวยายจ๋าเองนะคะ ถ้าทำอะไร เนาะถ้าทำอะไรแล้วเนี่ยไม่ว่าอยู่ตรงไหนเหมือนวันเนี้ยตอนเนี้ยยายจ๋ากำลังจะทำอาหารนะคะต้มมะเขือแจ่วมะเขือหลังจากไปทำบุญมาเนาะตื่นเช้ามาเราสดชื่นให้กับตัวเองก่อน นะคะอย่าเพิ่งวิ่งฟุ้งซ่านไปให้ที่อื่นเพราะจิตตรงนี้ก็เป็นที่พระอาจารย์นะคะหลวงพ่อก็บอกเหมือนกันว่าตื่นเช้ามาให้เวลากับตัวเองเพราะทุกคนฟุ้งซ่านอ่าเขาเรียกว่าดึงแต่ปัญหาเข้ามาในหัว นะอ่าจับปัญหาเป็นสิ่งสำคัญตื่นเช้ามาฉันต้องวิ่งอันนี้อันนั้นอันนั้นคนนั้นคนนี้เป็นยังไงบ้างทีนี้ลืมตัวเองนะลืมตัวเองยายจ๋าพูดได้เต็มปากเลยว่าแม่ลืมตัวเองนะคะลืมตัวเองเนาะกลายเป็นความวุ่นวายแต่แกมองว่าเป็นสิ่งปกติ จริงๆแล้วมันไม่ปกตินะคะพี่น้องคะ อ่าเพราะว่าหัวใจเรามันวุ่นวายตลอดหาความนิ่งไม่ได้เลยเนาะนี่แหละยายจ๋าทำยังไงนะ มีสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่า ยิ่งทำอ่าพยายามดึงแต่แกไม่นิ่งอยู่กับเราได้อ่าเราก็ต้องทำใจนะคะถึงอยากบอกทุกๆคนว่าชีวิตคนเรามีปัญหาแตกต่างเนาะบางครั้งตอนที่ไม่มีอ่าเราเห็นได้ชัดว่าคนที่ไม่มีหรือว่ามีปัญหาใหญ่ที่จะต้องวิ่งสู้กับชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนน้องชายพี่ชายน้องสาวยายจ๋ามองแบบนั้นนะคะเป็นเรื่องธรรมดาโอเคตัวเราเนี่ยอืมเพียงพอไม่ได้เลิศหรูแต่พยุงตัวเองได้แล้วก็ยื่นมือช่วยเหลือครอบครัวได้เท่าที่เราทำได้ อ่าสิ่งไหนที่ล้นหรือเลยนะยายจ๋านิ่งอืมเพราะอะไรเพราะเราทำมาเต็มที่และเป็นเวลายาวนานนะคะพี่น้องคะแล้วก็มี เอฟ ซี ที่เขียนเข้ามานะคะยายจ๋าอยากบอกเลยว่าอยากทำได้เหมือนยายจ๋าพูดนะคะทำได้ ถอยหลังมาหาที่เรานับสิ่งที่เราภูมิใจสิ่งที่เราทำนะคะแล้วก็ย้อน เริ่มต้นตั้งแต่เราไม่มีอะไร ลองคิดดูสิ ว่าเราทำอะไรได้บ้าง อย่าเอาสิ่งที่เราให้ครอบครัวไปเปรียบเทียบกับคนอื่นหรืออย่า คิดสิ่งที่เราให้ ไปถึงหัวใจคนที่รับเพราะไม่มีเมืองพอในเมืองพลหยุดความรู้สึกนี้ไว้นะคะแล้วถอยหลังเข้ามาหาตัวเองฉันทำดีที่สุดละฉันทำได้แค่นี้อ่ะต่อไปนี้ฉันจะแบ่งปันให้กับตัวเองบ้างนะคะดึงตรงนี้ถอยหลังมาแล้วเราจะสุขใจกับทุกสิ่งที่เห็น เอาจริงนะปีนี้นะคะถึงแม้จะมีปัญหาหรือสิ่งกวนใจมันก็แวบเข้ามาเหมือนกันแต่ยายจ๋าวางให้ไวเพราะสิ่งนั้นเราเดินแก้ให้ใครไม่ได้นะคะนะการเตือนหรือการ แนะนำเนาะครอบครัวนะคะพี่น้อง ถึงเราจะเตือนในมุมที่ดีถ้าไม่ถูกต้องหรือไม่ถูกจังหวะ นะคะหรือไม่ถึงใจ คำเตือนเราก็ไร้ประโยชน์ยายจ๋าจะพูดครั้งเดียวนะคะทุกคนมีแนวคิดมีไลฟ์สไตล์ อ่ะอย่างน้องชายน้องสาวนะคะพี่ชายเขาก็ชอบในไลฟ์สไตล์ที่เรามองว่ามันผิด นะคือความรู้สึกคนนอกอะเรามองเข้าไปเราจะเห็นว่ามันผิดแต่ เราก็ได้แค่พูดและไม่ควรย้ำ ล่ำไหล นะคะเพราะชีวิตเขาเนาะกรรมใครกรรมมันเขาเรียกว่ากรรมใครกรรมมันนะการกระทำของเขาอ่าเขารู้อยู่แก่ใจและคนที่จะเปลี่ยนความคิดได้ก็ต่อเมื่อถอยหลังแล้วย้อนเห็นความผิดของตัวเองก่อนนะคะคือเฮ้ยการเดินอย่างนี้ฉันผิดนะฉันต้องถอยมาเริ่มต้นใหม่แต่ถ้านึกถึงคำนี้ไม่ได้ยากที่จะเปลี่ยนนิสัยยากที่จะเปลี่ยนชีวิตยากที่จะพัฒนาตัวเองนะคะอันนี้คือความคิดของยายจ๋าเนาะก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะเพราะตัวยายจ๋าเนี่ย ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ดีนะยายจ๋าจะถอยกลับหาตัวเองก่อนอ่าแล้วเริ่มใหม่แล้วมองว่าเอ้ยจุดนี้ไม่ดีเราต้องถอยแล้วเริ่มต้นหันและเอาความคิดของคนอื่นนะคะมา เข้าหาตัวเอง เมื่อก่อนยายจ๋าเป็นคนใจร้อนเป็นคนล้นเป็นคนที่ให้แล้วก็อยากหวังอยากได้ความขอบคุณอยากได้คนเอาใจอยากได้นั่นได้นี่นะคะแต่พอมองแล้วมันไม่ได้เราต้องตัดใจที่เรา ตัดใจที่ตัวเองนะคะทีนี้ความรู้สึกพอหันมาหาตัวเองแล้วเฮ้ย ความสุขเราไม่มีอ่ะทำแล้วเรารู้สึกว่าเป็นทุกข์อ่ะ แบกภาระเออตรงเนี้ยตัดออกให้ได้นะคะอ่าวางนะคะสิ่งที่ผ่านมาผ่านแล้วมันผ่านไปจงภูมิใจในตัวเองว่าเราเป็นผู้ให้นะคะเนาะจาก เอฟ ซี ที่เข้ามานะคะยายจ๋าส่งขอส่งกำลังใจถึงทุกคนเลยเนาะถึงแม้จะน้อยถึงแม้จะไม่ถึงใจครอบครัวหรือพี่น้องคนไหนก็ตามเราทำได้แค่นี้ ยิ้ม และจงภูมิใจในตัวเองนะคะแล้วคิดใหม่ ชีวิตเมียฝรั่งทุกคนทำไมถึงมีอารมณ์นี้เพราะว่า เรารักเขา ถามว่าเขารักเราไหมอันเนี้ย นะ เราไม่รู้หรอกนะแต่พูดตรงๆเลยว่าเมียฝรั่งทุกคนรักครอบครัวรักพี่น้องรักพ่อแม่รักทุกคนเราเนี่ยทุ่มเทนะคะให้กับทุกคนแต่ถ้าเมื่อไหร่เรารู้สึกว่าไร้ค่า เราก็ต้องหยุดแบ่งปันให้กับตัวเองและหนึ่งสิ่งยายจ๋าขอฝากเน้นๆเลยนะว่า อย่าคิดที่จะสร้างจะทำให้ใครพอใจและมีความสุขได้ทุกเรื่องยายจ๋าผลักดันยายจ๋าทำมาแล้วนะคะมันไม่เห็นคุณค่าเพราะทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเองมีครอบครัวเป็นของตัวเองมีปัญหาที่ใหญ่ขึ้นความอยากของเขาก็มากขึ้น เราแก้ไขความอยากของใครไม่ได้ นะคะวันนี้เหนื่อยนักเพราะรู้สึกแย่รู้สึกน้อยใจปล่อยวางทิ้งมันไปนะคะนะในสิ่งที่เราทำเพราะมันจะทำให้เราเศร้าหมองใจอ่าลุกขึ้นมาเริ่มต้นใหม่ แล้วบอกตัวเองว่าเออเนาะเรารักเขาเราทำเพื่อตัวเองให้มีความสุขเออเนาะ เราทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อที่ อ่าตอบสนองครอบครัวเพื่อให้ตัวเองสบายใจนะคะถ้าเรามีความรู้สึกนี้เมื่อไหร่ตัวเราจะลิ้มได้กับทุกสถานการณ์ตั้งสติอยู่กับตัวเองนะคะนึกถึงความดีที่ตัวเองทำถึงแม้จะไม่เลิศหรูไม่ถึงใจพ่อแม่ไม่ถึงใจครอบครัวแต่เราทำได้แค่นี้จงยอมรับความจริง นะคะจงยอมรับความจริงแล้วค่อยเก็บค่อยกำรักษาหัวใจไว้นะคะถ้าเรารู้สึกปลื้มนะยายจ๋าพูดเนี่ยยายจ๋าจะโล่งมากๆนะคะถ้าเรารู้สึกปลื้มในสิ่งที่เราทำนะคะตั้งจิตวันนี้ยายจ๋าลุกขึ้นมาทำอาหารใส่บาตรกับแม่เนาะอ่าได้ไปเห็นพระอาจารย์ได้รับพรนะคะจากพี่น้องทุกๆคน อ่าเราก็จะไปทีละขั้นตอนนะคะพอหลังจากสิ่งที่เราสะสม พลังให้เรารู้สึกสดชื่นแล้วเราค่อยหันมาแก้กับปัญหานะคะสิ่งนี้แหละที่ยายจ๋าบอกแม่แล้วถามแม่ว่าเช้านี้ได้อะไร เพราะว่า สายตาแม่หว่านไปทุกเรื่องอ่าแกก็จะคิดเข้ามาทุกเรื่องอันนี้คือจิตไม่อยู่กับตัวนะคะพลังอ่าความปลื้มในหัวใจมันจะมีน้อยมากเพราะลืมตัวเองเอาสมองไปฟุ้งซ่านแต่เรื่องราวรอบตัวนะคะพี่น้องคะมาและนุ่นนะ <laughs> ทำยังไง ทำยังไงบอกแด่พี่น้องจ๋าว่าจะให้ยายจ๋าทำให้แม่นิ่งและเย็นและปลื้มและมีความสุข
จะให้นิ่งยังไงก็ลูกหลานถามก็ต้องพูดสิ
ในตัวเองนะคะให้รู้จักปล่อยวางกับปัญหาลูกเต้าแล้วก็ให้ตัดความห่วงแล้วก็ให้ห่วงตัวเองให้มากขึ้นแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนาะอันนี้แหละเขาเรียกว่ากรรมใครเวรมันนะคะสุขได้อยู่ที่ใจเราเนาะถ้าแม่อยากสุขแม่ก็ต้องพยุงความสุขเพราะว่าหัวใจแม่มีทุกๆคนเข้าอยู่ในหัวใจ
ก็ลูกหลานถามกลางทางไม่ให้พูดยังไง
แต่สิ่งที่แม่มีลูกๆใช่ว่าจะหันมาเข้าใจยายจ๋ามองอย่างเข้าใจนะคะมองอย่างเข้าใจ แล้วก็ทำได้แค่นี้จริงๆ <laughs> ก็ดูกันไปเนาะ คลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากไว้แค่นี้นะคะขอเป็นกำลังใจเมียฝรั่งทุกๆคนนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านเนาะพี่ป้าน้าอานะคะคุณตาคุณยายเนาะคุณลุงคุณป้านะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะคิดสิ่งใดขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนาเนาะหายเจ็บหายไข้ร่ำรวยเงินทองค่ะสวัสดีค่ะ ตำแจ่วมะเขือก่อนพี่น้องจ๋า ตอนเช้ามีผู้ใดมาเฮ็ดให้กิน บ่ายๆเขาจังเข้ามา <laughs> ทำอาหารใส่บาตรตอนเช้ายายจ๋าทำเองนะคะมีความสุขเนาะคือเรามาพักผ่อนมันก็ไม่ใช่เวลารีบเร่งของเรานะคะมันเป็นเวลาที่มานั่งมองในมุมที่เราห่างไกลแล้วช่องว่างระหว่างแม่กับยายจ๋ามันก็มากขึ้น ในความห่วงใยที่เขาเห็นฟุ้งซ่านมันก็มากมายนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องทำใจอย่างเดียวจ้าไปแล้วนะคะ